เฮ้ฮัลโหล ว้าว สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มีของเล่นใหม่ เป็นไดโนเสารัสมารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีเจ้าไดโนเสาร์สีสันสวยงามมาให้ทุกคนได้ดู นี่มีทั้งหมดสามตัวเลยนะครับ นี่ไอ้นี้เจ้าเหมือนก็อดซิลล่ามาก เดี๋ยวเรามา unbox แกะกล่องตัวแรกกันเลยดีกว่า โอ้ my god เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องนี้ก่อนก่อนโอ้ไดโนเสารัส ว้าว นี่ดูหน้าตาเขาสิทุกคน เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันสิว่ามันจะเหมือน เอ้ย เหมือนของ ว้าว my god โอ้โห เฮ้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 ว้าว นี่แขนของเขา หน้าตาเหมือนเจ้าทีเร็กซ์มากเลยทุกคน นี่หลังของเขามีตุ่ม ให้ตายสิโอ้แม่สาวน้อย เดี๋ยวเรามาลองเปิดสวิตช์ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง โอ้ใส่แบตเตอรี่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แบตเตอรี่ สามเอ เอ้ย สองเอ นะครับ ว้าว โอ้โห เจ้าไดโนเสารัส นี่ดู ว้าว โอ้ยิงกับปลาดีกว่า โอ้โหนี่ เดี๋ยวเจอกับเจ้าหมาน้อย ว้าว เฮ้ยมีเขาด้วยยาฮ่านี่เดี๋ยวดูเจ้าหมาสองตัว โอ้โหดู my